ไม่ต้องจ้องเข้าทุกจังหวะของตลาด คือเหมือนเดิมเลยครับ ไม่ต้องจ้องเข้าทุกจังหวะของตลาด คือก็เนี่ยมันลงอยู่ เราไม่จำเป็นต้องจ้องรอ buy รอ buy รอ buy ตรงนี้ก็ได้ เราแค่เอา sell หนึ่งไม้ตรงเนี้ยก็พอแล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเฮ้ยไล่เก็บทุกเม็ดเลย เก็บทุกเม็ด ส่วนใหญ่เก็บทุกเม็ดเนี่ยตายเรียบนะ <laughs> คือตลาดนี้มันแกว่งถูกป่ะ มันแกว่งนะ เนี่ยเก็บทุกเม็ดตรงเนี้ยเนี่ยเก็บทุกเม็ด buy ตรงเนี้ย buy ทุกเม็ดโดนลูดมาปลืดหลุด low กิน เอส แอล แตก เก็บทุกเม็ด <laughs> นึกออกป่ะ คือเราเนี่ยนะครับ คือถ้าเกิดใครเทรดแบบนั้นแล้วได้กำไรก็ไม่ผิดนะ ก็ก็ดีนะครับเนาะทำต่อไปนะครับ แต่ผมอยากจะแนะนำเลยว่าเราไม่จำเป็นต้องจ้องนะครับ ที่จะเข้าไปเทรดในทุกจังหวะที่ตลาดมัน action โอเคไหม รอนะครับ อ่ะเหมือนตรงเนี้ย เฮ้ยทองคำลงมาแล้ว กดได้เลยไหมอ่า เนี่ยมีคนถาม ทองคำเข้ามาแล้วกดได้เลยไหม นั่นผมผมรอนะ เหมือนที่ผมบอกอะว่าจังหวะเข้าที่ดีที่สุดมันไม่มีแล้วอะแล้วทำไมเราต้องมาไล่ราคาด้วยล่ะ